สวัสดีค่ะอาจารย์พิงกี้นะคะ คลิปนี้ขอเป็นวิทยาทานนะคะ วันนี้ วันที่ 29 เมษายนนะคะ เมื่อประมาณชั่วโมงที่แล้วนะคะ มีสแกมเมอร์โทรมานะคะ มิจฉาชีพโทรมา บอกว่าอาจารย์เนี่ยได้ใช้ เอกสารแล้วก็ ใบมอบอำนาจให้ผู้หญิงชื่อคนนี้คนนี้เนี่ยไปทำเปิดบัญชีแบงก์แล้วทางเจ้าหน้าที่โทรมาเตือนนะคะ เตือนอาจารย์เนาะบอกว่า คนที่เป็นมิจฉาชีพเนี่ยบอกเขาว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่แบงก์สีม่วงเขาโทรมาเตือน โทรมาแจ้งให้เราไปทำธุรกรรม ให้ไปปิดบัญชีอะไรแบบเนี้ย เราก็โอเค เราก็แปลกใจเหมือนกันแต่เข้าใจว่าเอาอาจจะเกิดจากที่มือถือเราหายวันที่ 25 เมษายนนะคะ ที่ไปทำบุญแล้วมือถือหาย อาจจะเกิดจากตรงนั้น แล้วก็เขาก็จะถามหลายอย่างมาก แล้วก็พยายามที่จะบอกเขาแต่ไม่ได้บอกรหัส ไม่ได้บอกตัวเลขเขาก็ถามนะ แต่เราไม่ได้พูดอะไรทั้งนั้นก็คิดในใจว่า เอ๊ะจริงไม่จริงยังคิดอยู่นะคะก็ตัดสินใจว่า เดี๋ยวจะโทรหา call center นะคะ บอกเขาไปอย่างนี้ว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเข้าไปที่แบงก์แล้วก็ไปทำธุรกรรมบอกสแกมเมอร์แบบนี้นะ เขาก็บอกครับครับผมบอกผ่านผมก็ได้ save เบอร์ผมไว้เลยนะเขาพูดแบบนี้ หลังจากนั้นอาจารย์ก็ โทรไปหาลูกนะคะ ลูกก็บอกว่าให้มัมมี่เนี่ยโทรไปที่ call center ก็เลยโทรไปที่ call center ทางเจ้าหน้าที่บอกว่า ไม่มีใครสามารถทำเปิดบัญชีได้โดยไม่มี เจ้าตัวไปแล้วก็ไม่มีเอกสารของตัวเองไปนะคะ ไม่สามารถทำผ่านแค่เอกสารแค่ ไปยินยอมมอบอำนาจได้นะคะ แบงก์สีม่วงเขาก็น่ารักเขาก็ให้ข้อมูลดีนะคะ แล้วเขาก็แจ้งให้ทราบว่าข้อมูลที่อาจารย์บอกเขาไปเนี่ยเขา record ไว้แล้ว เพราะว่าเกิดมีการทำธุรกรรมการเงินที่แบบผิดปกติขึ้นมาเขาจะแจ้งเราให้ทราบทันทีนะคะ อาจารย์ว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะมองข้ามกันเลยนะคะ เรื่องของมิจฉาชีพไม่ว่าใครโทรมานะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าผิดปกติ เลือกที่จะไม่คุยเลยดีกว่านะคะ จริง ๆ อาจารย์วันนี้ก็คุยกับเขา 8 นาทีนี่ถือว่าไม่น้อยนะคะ เพราะเขาถามนู่นถามนี่แต่ด้วยความที่ว่าเรามีประเด็นว่ามือถือเราหายอยู่แล้วเราเข้าใจว่า เอ้ยมีคนเอาของเราไปจากมือถือเก่าหรือเปล่าที่หายไปนะคะ ชั่วโมงนี้มิจฉาชีพมีมาหลากหลายรูปแบบมาก ๆ เลยนะคะ ขอให้ทุกท่าน save ตัวเองนะคะ เลือกที่จะพูดเลือกที่จะสื่อสารใครก็ได้นะคะที่เราไม่รู้จัก โทรเข้ามาให้เราเลือกที่จะคุยอย่าไปบอกข้อมูลส่วนตัวเขานะคะ แล้วก็ เอกสารสำคัญสำคัญก็ไม่แนะนำให้ถ่ายไว้ในมือถือนะ อาจารย์ชะล่าใจไม่เคยคิดว่าของตัวเองจะหายนะคะ แต่ตอนนี้ ก็ถือว่าผ่านขั้นตอนการกังวลใจไปแล้วนะ เพราะว่าทางแบงก์ก็ confirm มาแล้วว่าไม่มีใครเปิดแบงก์อะไรซ้อนกับอาจารย์นะคะ แล้วก็ เราก็ไปแจ้งความด้วย แจ้งความมือถือหายด้วย แล้วก็แจ้งความว่าสแกมเมอร์ได้โทรมาในวันนี้ด้วยนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ ที่สน.เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ให้ตัวเลขให้อะไรเขาไปเลยใช่ไหมบอกไม่ได้ให้ มีแต่เขาเขียนให้เราด้วยซ้ำว่าอ๋อคนนี้ชื่อนี้เขาเปิดบัญชีเบอร์นี้ ส่วนผมเองชื่อนี้ ผมเป็นเจ้าหน้าที่ตรงนี้อะไรแบบเนี้ยแล้วก็มีเบอร์ให้ด้วยนะคะ แต่ว่าเป็น fake ทั้งนั้นเลย แต่ว่าเขาอาศัยว่าเราตกใจอยู่แล้วว่ามือถือเราหายเนี่ยเขาก็พยายามคุยกับเรา เหมือนเขาพยายามสร้างเรื่องสร้าง story แต่หลังจากที่เราวางสายแล้วเรียบร้อยเนี่ยนะคะ วางสายกับ call center แล้วด้วยเนี่ย มีหลายสายมากที่โทรมาหาอาจารย์ประมาณ 4 สายนะคะ เขาโทรมาแล้วก็จะมีเสียงสัญญาณแบบ record เสียงพอเขาโทรมาปุ๊บเราเห็นสัญญาณตู้แล้วเราก็เลยปิดสายแล้วมีอยู่สายหนึ่งโทรมาแล้วก็บอกว่า อ๋อเขาเป็นเจ้าหน้าที่ของแบงค์เขาต้องการที่จะประสานงานให้พออาจารย์ได้ยินคำว่าประสานงานให้เราก็เลยวางสายแล้วกังวลใจเหมือนกันคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่แบบล็อกมือถือเราอะนะคะ ก็ขอให้ทุกท่าน ปลอดภัยนะคะกับจากสแกมเมอร์นะเพราะสแกมเมอร์เดี๋ยวนี้เยอะมากแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีหลากหลายรูปแบบหลากหลาย story มาชักชวนเราหรือว่าทำให้เรา หลงทางนะคะขอให้ทุกท่านปลอดภัยปลอดภัยอันนี้เป็นหนึ่งข้อมูลที่อาจารย์ได้มาแล้วก็เจอกับตัวเองจริงๆนะคะ ขอให้ทุกท่าน ไม่เจออะไรแบบนี้นะแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีกับทุกๆเรื่องนะคะขอบคุณมากๆค่ะ